สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณนะคะ มาเล่น Pick a Gift Pick a Deck Pick a card อีกเช่นเคยกับ topic content ที่ว่า ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นภายใน 3 เดือนนี้นะคะ เลือกจากสัญลักษณ์จาก ปากกา เหมียวสีดำนะคะ นกฮูกสีเทา มงกุฎสีชมพู แล้วก็สายรุ้งนะคะ ก็เลือกสัญลักษณ์ที่ใช่ที่ชอบ แล้วก็ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ ก็ขอบคุณน้องๆที่เสียสละเวลา อันมีค่ามาทำ time stamp ให้กับพี่นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับน้ำใจความเอื้อเฟื้อที่มีต่อกันในช่องของเรา ขอบคุณค่ะ ไปฟังผลการทำนายได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกปากกาน้องเหมียวสีดำนะคะ กับ topic content ที่ว่า ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นใน 3 เดือนนี้นะคะ ก็เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ พี่จะอ่านไม่ว่าหน้าไพ่แบบไหนเกิดขึ้นมา พี่จะอ่านเป็นแนว positive ข่าวดีนะคะ เนาะมาดูกันว่าใน 3 เดือนนี้สำหรับผู้ที่เลือกน้องเหมียวสีดำ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคะ เนาะ สี่ไม้ ข่าวเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวกับความมั่นคง นะคะ หรือความมั่นคงทางด้านที่การงาน หรือความมั่นคง ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะ ข่าวดีข่าวดี The Magician มันเป็นแผนการนะคะ มันเป็นโปรเซสกระบวนการที่ในความมั่นคง ความ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือความมั่นคงทางด้าน ความสัมพันธ์เนี่ย พี่ว่าในเรื่องตรงนี้ คุณอยู่ในโปรเซสกระบวนการของการดำเนินงานมาเรื่อยๆนะคะ และตอนนี้เหมือนตัวคุณเองอาจจะใช้กฎแรงดึงดูดคือ The Magician ดึงดูดสิ่งนี้เข้ามาหาคุณนะคะ ว่าที่คุณต้องการความมั่นคงทางด้านความสัมพันธ์ หรือความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงาน พี่ว่าคุณใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดความ มั่นคงตรงนี้เข้ามานะ ว้าว1เหรียญ คุณได้อย่างที่คุณต้องการนะคะ เพราะว่าคุณใช้จิตที่เป็น positive คิดบวกดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาหาคุณ สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งของหรือความรู้สึกที่มันจับต้องได้ แล้วมันมีความหนักแน่นมากพอ คุณจะรู้สึกว้าวนะคะ คุณดึงดูดตรงนั้นมา ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือเรื่องของความสัมพันธ์ไปสู่ในแนวทางที่มั่นคง ถ้าเป็นหน้าที่การงานก็ คุณอาจจะได้รับ ทรัพย์สินเงินทองบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ มันทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นในความสัมพันธ์คุณดึงดูด ให้ มันเกิด การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ ที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นเป็นไปได้ถึงขั้น มีคอมมิตเมนต์แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ คุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุดินพฤษภกันย์มังกรได้นะ9ถ้วยด้วยความมั่นใจของคุณจริงๆต้องบอกเลยนะคะคุณใช้ feeling ไพ่ถ้วยก็คือไพ่ emotion เนาะคุณใช้ feeling จริงๆคุณใช้จิตของคุณจริงๆในการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ ขอดูอีก3ใบค่ะ1ดาบคุณชัดเจนในเป้าหมายว้าว คุณชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรและคุณก็ใช้การดึงดูดตรงนั้น แล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงตามที่คุณคิดและต้องการนะคะThree of Pentacles สี่เหรียญQueen of Cups ใต้สำรับคือ Queen of Cups คุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือ อยู่ในลัคนาราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะคะ คุณใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีมากสำหรับผู้ที่เลือก เหมียวสีดำนะคะเพราะว่าคุณเป็นคน manage จัดการความคิดความรู้สึกของตัวเองคุณดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการ คุณชัดเจนในเป้าหมายที่คุณต้องการนะคะ3เหรียญ4เหรียญ คุณ3เหรียญในที่นี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะพูดกับคนรอบข้างคุยรอบข้างในวิธีการ manage จัดการอะไรหลายๆเรื่องหลายๆอย่างแล้วคุณก็มาคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วคุณบอกว่าตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนในเป้าหมายสิ่งที่คุณคิดนะคะว่าคุณต้องการอะไรแล้วคุณก็ใช้เซนส์ของคุณ Queen of Cups ตรงเนี้ย ในการดึงดูด Queen of Cups มาอยู่กับ Magician คุณสามารถบังคับดินน้ำลมไฟด้วยจิตของตัวคุณเองจิตตัวคุณเองมีความที่มั่นคงพอสมควรเลยนะคะแล้วคุณก็ดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นถ้าคุณดึงดูดตอนนี้คุณดึงดูดในเรื่องของความมั่นคงมั่งคั่ง ของหน้าที่การงานตรงนั้นกำลังจะเข้ามาภายใน3เดือนนี้นะคะแต่ถ้าเกิดคุณดึงดูดในเรื่องราวของการคอมมิตเมนต์ความมั่นคงทางด้านความสัมพันธ์ คุณก็จะได้ตรงนั้นเข้ามาเหมือนกันนะคะ คุณรอผลมันได้เลยเนาะอันนี้คือข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ภายใน3เดือนนี้นะคะต้องก็ ยินดีด้วยสำหรับผู้ที่เลือก ปากกาสีดำนะคะในเรื่องของข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับเป็นดวงแบบโดยรวมค่ะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะขอบคุณค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือก น้องปากกานกฮูกสีเทานะคะกับ topic content ที่ว่า ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นใน3เดือนนี้นะคะ พี่จะอ่านไปตามหน้าไพ่เนาะแบบไหนยังไงแต่พี่จะอ่านไปแนว positive นะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ถ้ามันเป็นเรื่องข่าวดีพี่ขอให้ดวงนี้หน้าไพ่นี้จงเป็นของคุณเนาะ มาดูกันนะคะว่าข่าวดีสำหรับผู้ที่เลือกปากกานกฮูกสีเทาคืออะไรยังไงแบบไหนไปเลย Queen of Cups คุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้นะคะ คุณกำลังรู้สึกกับถึงอะไรคุณกำลังใช้ความรู้สึกข้างในดึงดูดสิ่งนั้นมาเนาะพี่รู้สึกได้เลยอะ คุณกำลังอินกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างมากมาย นะคะKnight of Pentacles คุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรได้ค่ะ Temperance Justice <laughs> ดีนะ คุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีตุลได้นะคะ The Devil Four Pentacles คุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีมังกรได้ค่ะ Three of Pentacles ใต้สำรับคือ10ไม้ พี่รู้สึกว่าคุณใช้พลังจิตของคุณนะคุณใช้เซนส์ของคุณในการดึงดูดกับบางสิ่งบางอย่างให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะ พี่มองแล้วว่าคุณทำตรงนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ คุณมองเป้าหมายแล้วคุณค่อยๆทำมาค่อยทำมาเรื่อยๆแล้วพี่จะบอกเลยนะคะใน3เดือนนี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลง ปรับสมดุลไปในทิศทางที่คุณนั้นต้องการตั้งธงไว้ในใจ The Devil เนาะเพราะคุณคิดแล้วคุณใช้จินตนาการใช้การแรงดึงดูด ในสิ่งเป้าหมายที่คุณต้องการในที่นี้พี่มองว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเนาะเพราะมันเป็น10ไม้นะพี่มองว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน 4 เหรียญ3 เหรียญคือ7 เหรียญ3 เหรียญในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะได้คุยกับผู้คนหรือคุณอาจจะได้รับการสื่อสารจากการดูช่อง YouTube ก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องคุยก็ได้นะคุณอาจจะได้รับการสื่อสารจากผู้อื่น หรืออาจจะได้ฟังคลิปฟังแนวทางคอร์สนู่นคอร์สนี่แล้วคุณมานั่งคิดพิจารณาในการว่าคุณจะ manage จัดการในสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร นะคะพี่มองแล้วว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน หรือจะเป็นการที่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็ได้นะคะโยกย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหน้าที่การงานการเติบโตทางด้านการงานคุณมองตรงนี้มานานแล้วคุณอยากจะเอามันให้อยู่ ถามว่าใน3 เดือนนี้พี่บอกเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ตอนนี้ที่คุณรู้สึก หวั่นไหว ได้ไหมหรือไม่ได้เนี่ยในการที่คุณใช้พลังงานของการดึงดูดแรงกดแรงดึงดูดของคุณนะคะพี่บอกเลยนะว่าใน3 เดือนนี้คุณจะสำเร็จสมความปรารถนานะคะอย่าละเป้าหมาย ในการที่คิด manage จัดการ มอง เห็นเป้าหมายให้ชัดเนาะ จิตให้นิ่งมองเห็นให้ชัดแล้วก็ดึงดูดนั้นเข้ามา มองในความที่เป็น positive เนาะ คุณทำได้แบบไหนคุณจะได้แบบนั้นนะคะนี่ Temperance Justice The Devil คุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐานหรือปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานให้เป็นไปในทิศทางที่ดี คุณกำลังรอผลตรงนี้อยู่บอกเลยนะคะทุกอย่างคุณจะเก็บกำไว้ในมือได้ทั้งหมดนะคะนี่คือข่าวดีของคุณผู้ที่เลือก ปากกานกฮูกสีเทานะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณ ทุกการติดตามขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะขอบคุณค่ะมาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกปากกา
สวัสดีค่ะ
มงกุฎสีชมพูนะคะ นี่เนาะ โดนลมก็ปิวๆนะคะ <laughs> กับ topic content ที่ว่าข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นใน3 เดือนนี้ เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยแต่ถ้ามันเป็นเรื่องราวในเรื่องของข่าวดีสิ่งที่ดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณขอให้สิ่งนั้นหน้าไพ่นี้จงเป็นของคุณนะคะโอเคค่ะมาดูกันนะคะว่าข่าวดี ที่กำลังจะเกิดขึ้นใน3 เดือนนี้ Five Wands The Devil พี่มองแล้วว่าในตอนนี้คุณอาจจะติดอยู่ในสภาวะของการแข่งขันการทะเลาะหรือ สถานการณ์รอบข้างไม่เอื้ออำนวยทำให้คุณรู้สึกยุ่งยากลำบากใจหรืออยู่ไม่เป็นสุขนะคะในตอนนี้ King of Cups Queen of Swords คุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีมังกร ธาตุน้ำ มีกรกฎพิจิก หรือธาตุลม มิถุนตุลกุมได้นะคะ Three of Wands Hangman The Sun 10ถ้วย ไม่ว่าจะไพ่จะหน้าไพ่แบบไหน พี่ขออ่านไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่สำหรับพี่บอกเลยนะว่า หน้าไพ่นี่ก็ถือว่าดีนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าอีกไม่นานในสถานการณ์ที่คุณขัดแย้งอาจจะเป็นจากคนรอบข้างที่เกิดสภาวะตรงนี้มานานพอสมควรนะคะ คุณรู้สึกอึดอัดคุณรู้สึกไม่สบายใจไม่สบายตัว พี่บอกเลยว่าในอีกไม่นานภายใน3เดือนนี้ ข่าวดีบางสิ่งบางอย่าง ไอ้เรื่องความขัดแย้งเนี้ยมันจะเคลียร์ลิ่งไปนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีที่มีความสุขความสมหวังสมดังใจปรารถนาของคุณนะคะ เป็นไปในถ้าเกิดว่าคุณ manage จัดการงาน ยังมีการที่ว่ายังติดขัด ลำดับขั้นตอนตรงนั้นยังติดตรงนี้ยังติดตรงนู้นอยู่พี่บอกเลยนะคะว่าในความที่คุณเป็นKing of Cup แล้วคุณรู้จักว่า manage จัดการคือ Queen of Swords ความที่คุณใจกว้างใจดี มีจิตใจที่มีเมตตา แล้วคุณมองเห็นปัญหาคือไม่ได้มองว่าเป็นปัญหา คุณมองปัญหาคือความท้าทายในการที่แก้ไขปัญหา นะคะ คุณอยู่เหนือปัญหาตรงนั้นเนาะทำให้ตรงนี้ manage จัดการในช่วงระยะเวลา 3 เดือนเนี้ยปัญหาที่คุณประสบอยู่ อาจจะเป็นไปได้ว่าธุรกิจการงานคุณมีคู่แข่งเยอะ เนาะเป็นไปได้ว่าธุรกิจการงานคุณมีคู่แข่งเยอะ ในตรงนี้ที่คุณรอคอยมานานว่าทุกอย่างจะเคลียร์ดิ้งทุกอย่างจะดีขึ้นหรือสถานการณ์ตอนนี้ที่มันติดอยู่ในบ่วงวิบากของหลายๆอย่างที่ทำให้คุณไม่สบายใจหรือ ขัดแย้งในตัวคุณเองหรือสภาพแวดล้อมคนรอบข้างมันขัดแย้งคุณอยู่ไม่เป็นสุขแบบพูดง่ายๆในอีก3เดือนนี้ทุกอย่างจะอยู่ในสภาวะที่กลับไปสู่แห่งความสุขความสมหวังความอบอุ่นความชื่นอกชื่นใจนะคะต้องบอกได้เลยนะ พี่มองแล้วว่า หน้าไพ่มันไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นหน้าที่การงานหรือความสัมพันธ์ แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกเลยสำหรับผู้ที่เลือกปากกาสีชมพูข่าวดีที่คุณกำลังที่จะเกิดขึ้นใน3เดือนนี้คือว่าไม่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้สิ่งรอบข้างมีความขัดแย้งอะไรที่มันเยอะแยะมากมายหรือคุณอาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างในตอนนี้ที่อยู่ตลอดเวลาแต่ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่ น่ารักมีคนที่นิสัยดี แล้วคุณก็รู้จัก protect ตัวเอง รู้จักให้พื้นที่คนอื่น รู้จักให้พื้นที่ใครเข้ามาหรือไม่ใครเข้ามาตรงนี้แหละในสภาวะการตรงนี้นะคะ ในอีก 3 เดือนข้างหน้าเนี่ย คุณจะ manage จัดการและสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณตรงนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า 5 กับ 3 คือ 8 5 กับ 3 คือ 8 คือการเป็นไม้ที่พุ่ง 8 ไม้ เป็นไม้ที่พุ่งไปในทิศทางที่เดียวกันที่ดีขึ้น แล้วก็ The Sun มา และ Ten of Cups ภายใต้สำรับ คุณจะมีความสุขความสมหวัง ความอบอุ่นที่คุณต้องการและปรารถนานั้น ตรงนั้นคุณจะได้อย่างแน่นอนนะคะ ภายใน 3 เดือนนี้นะคะ นี่คือข่าวดีสำหรับผู้ที่เลือก ปากกามงกุฎสีชมพูนะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากค่ะ ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะบันทึกผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกปากกาสายรุ้งนะคะ กับ topic content ที่ว่า ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นใน 3 เดือนนี้ นะคะ ไม่ว่าหน้าไพ่ออกมาแบบไหนพี่จะอ่านเป็นแนว positive เด้อแล้วก็ขอข่าวดีตรงนี้ หน้าไพ่นี้จงเป็นของคุณนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าข่าวที่กำลังจะเกิดขึ้นใน 3 เดือนนี้สำหรับผู้ที่เลือกปากกาสายรุ้งคืออะไรแบบไหนยังไงนะคะFour of Swords พี่ว่าตอนนี้คุณอาจจะหยุดพักกับอุปสรรคปัญหา เรื่องราวในชีวิตอะไรหลายๆอย่างที่คุณบอกวางไว้ก่อนฉันเหนื่อยฉันพัก ฉันขอพักก่อนนะคะ feeling คุณเป็นแบบนี้เนาะ10 ดาบ ใช่ค่ะ ปัญหามีเยอะมากในความรู้สึกของคุณ และตอนนี้ที่คุณเป็นและคุณต้องการที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาตรงนี้ให้ได้เนาะ1 ดาบ นี่ไงข่าวดีมาแล้ว คุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศี ธาตุลมเมถุนตุลกุมได้นะคะ Four of Swords Ten of Swords Ace of Swords ข่าวดีอย่างที่พี่บอกเลยนะ อย่างน้อย 10 ดาบตรงนี้มันจะกลายเป็น 9 ดาบ 10 กับ 1 คือ 9 คุณจะสามารถดึงดาบออกจากหลังคุณได้อย่างน้อย 1 ปัญหา อุปสรรคปัญหา คุณจะชัดเจนกับแนวทางที่คุณจะต้องทำนะคะ ว่าคุณควรจะต้องทำแบบไหน แล้วก็ 4 ดาบ 1 ดาบคือ 5 ดาบ คุณจะเดินออกจากปัญหา ปัญหานี้แน่นอนค่ะ มันคาราคาซังมานานแล้ว 4 1 ก็คือ 3 คุณเจ็บปวดแล้วทรมานมาตรงนี้คุณไปไหนไม่ได้นะคะ แต่ข่าวดีที่ว่านั่นคือคุณจะสามารถดึงดาบตรงนี้ออกไปดาบหนึ่ง แล้วมันจะมีการก้าวออก เดินออกจากปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะPage of Wands คุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศี ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ค่ะ The Sun ว้าว ดีมากเลย คุณจะเห็นแนวทางเมื่อคุณดึงดาบ เล่มนี้ออกไป คุณจะเห็นชัด คุณอาจไม่รู้ว่าหมดทั้งหมดก็ได้ปัญหานะคะ เมื่อคุณดึงอุปสรรคปัญหาสักอย่างหนึ่งที่มันออกไป คุณจะเห็นแนวทางชัดเจน ในว่าทิศทางในอนาคตข้างหน้าคุณจะทำแบบไหน และเป็นไปในทิศทางที่ดีเวอร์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 ด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะThe Emperor มั่นคงมาก The Emperor King of Wands คุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีเมษได้นะคะ The Emperor เนาะ ว้าวใต้สำรับคือ Queen of Wands ยินดีด้วยสำหรับผู้ที่เลือกปากกาสายรุ้งนะคะ บอกเลยนะคะ พี่สรุปให้นะ เกี่ยวกับข่าวดีของคุณให้เลยนะคะว่าไม่ว่าตอนนี้คุณเจออุปสรรคปัญหาอะไร ที่ตอนนี้คุณกำลังพักอยู่ เหนื่อยอยู่ รู้สึกว่ามันไปไม่ได้ วันนั้นในภายใน3เดือนนี้ วันนั้นคุณจะดึงดาบออกมาได้1ดาบ แม้อุปสรรคปัญหามันยังมีอยู่ แต่คุณสามารถจะแก้ไขปัญหานี้ได้ คุณจะเห็นเส้นทางที่มีแสงสว่างชัดเจนมากๆ คือ The Sun มาเลยนะคะ The Emperor จากอะไรรู้ไหม จากสติปัญญาของคุณเองเนาะ พี่มองแล้วว่าเป็นคุณเองนะคะ เพราะว่า The Emperor หรือจะเป็นจากผู้ใหญ่ อาจจะมีใครเข้ามาช่วยเหลือคุณในตรงนี้ก็ได้ ทำให้อุปสรรคปัญหาในชีวิตของคุณลดน้อยถอยลงไป แต่ถามว่ามันยังมีอยู่ไหม แต่มีอยู่ แต่คุณจะเห็นช่องทางที่ชัดเจน ชัดแจ๋ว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 มากๆในเส้นทางว่าคุณจะเดินหน้าต่อไปยังไงในทิศทางของชีวิตของคุณ King of Wands และ Queen of Wands เป็นไพ่คู่ ไพ่คู่หมายความว่าไง พี่มองแล้วว่าคุณอาจจะมองในเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน ความมั่นคงของหน้าที่การงาน The Emperor มานะคะ ในหน้าที่การงานว่ามันจะเป็นไปได้ไหมคุณอย่าถ้ามีใครตอนนี้ตกงานอยู่หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน ใน3เดือนนี้คุณจะได้รับงานใหม่ นะคะ แล้วก็ King of Wands Queen of Wands คือไพ่คู่ ไพ่คู่หมายความว่าอะไร ไพ่คู่ก็หมายถึงว่าความสุขสมหวังสมดังใจปรารถนา ในสิ่งที่เราต้องการไงคะนะคะ ยินดีด้วยสำหรับผู้ที่เลือกปากกาสายรุ้งนะคะ กับข่าวดีของคุณ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นใน3เดือนนี้ พูดง่ายๆ ถ้าคุณมีอุปสรรคปัญหาในหน้าที่การงาน ที่คุณคิดว่ามันแก้ไขไม่ได้ ใน3เดือนนี้ทุกอย่างจะเคลียร์ลิ่งออกไปในได้ในระดับหนึ่งเลย คุณจะเห็นช่องทางเห็นเส้นทางในเรื่องของหน้าที่การงานว่าคุณควรจะต้องเดินไปทางไหน และหน้าที่การงานตรงนี้จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้นะคะ สร้างความสุขความสมหวังให้กับคุณได้นะคะ ถ้าคุณมองในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่า ถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์คุณยังไม่ก้าวหน้าไปไหน พี่มองได้เลยนะคะว่าถึงเวลาภายใน3เดือนนี้คุณ อาจจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะก้าวต่อไป ในความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะโอเคค่ะสรุปให้สำหรับผู้ที่เลือกปากกาสายรุ้งนะคะ พี่มองว่ามันเป็นข่าวดีแล้วพี่หน้าไพ่ก็ถือว่าดีนะคะก็ขอดวงนี้ให้เป็นข่าวดีของคุณสำหรับผู้ที่เลือกปากกาสายรุ้งนะคะ ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะขอบคุณค่ะ